กำลังใส่รองเท้า กำลังใส่รองเท้าครับ
เตรียมตัวให้พร้อมหลวง
เอาคอให้พูด
เอาบอลกลับมาเก็บได้ลูกบอลที่วอร์ม
รอเนี่ย
เก็บบอลลูก ไอ้ควายก็บอสเติมทีเดียวที่ไม่ได้เล่น
เอาไว้เคลียร์เลย
ไอ้ประตู
เจลงก่อนนะ ซ้ายเหนือขวา
มายังไงกันเนี่ยมาจากที่ไหน
ต้องเล่าต่อ
ตอนน้องตี
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทางหน้าน้องยังไงเลย
ใช่เหรอ
พร้อมลูกพร้อม
ต
าเดียว เยี่ยมใส่ใส่ใส่ยัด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 
เอาละครับมาต่อครับในคู่รองสุดท้ายในรอบที่สองครับ ลูกแสดเหลืองครับในชุดสีแสด พบกับสตาร์ครับในชุดสีน้ำเงินนะ เอาแล้วตอนนี้ ระวังได้
ยังกันไม่คุยกันเนาะ
มาแล้วครับ โอ้ยเกือบครับ
ที่มามีนี้ไม่ชัด เดินเลยเดินเลยเดินเอาเลยเดิน บีบเลย นี่ เจ๊ ครับ
ยังไงครับ มาต่อครับ ต่อได้ แล้วครับจังหวะนี้ โอ้บรรยากาศที่สนามตอนนี้ถือว่าบรรยากาศดีครับ
เฮ้ยจะ
ใช่ไหมฮะบรรยากาศดีนะฮะ <laughs> ดีจริงๆตอนนี้นี่ลุ้นกันแล้วนะแล้วครับตอนนี้ อย่ามาเป็นพอครับโอ้โหเจ็บครับไหวไหม
ขาดเก็บขาดเก็บบอก
ยังไม่เข้าเลย
นี่ตามใหม่นะ ไหนคือตัวอะไรไปเหนือ เหนือมาอีกเหนือมาอีกมาอีกหรือแมทธิวอ่ะ
ต้องไปแล้วเลย
เต้บอลจะขึ้นทางเดียวดิเต้
เหนือตามของเขาเหนือ แต่ว่าใจ สวยลูกแม่ เฮ้ย
เอาละครับตอนนี้ครับลุ้นกันต่อแล้วครับ ลุ้นที่สนามด้วยตอนนี้ก็บรรยากาศโอ้โหระวังครับระวัง เอ้าไปไหนอ่ะ
บอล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 
แบบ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 
เอาข้างนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหมันอยู่กึกเลย
ไอ้เบี้ย
ตอนนี้ครับแม่
ลงมาต่ำที่ ตามไปนะ
เบี้ย
โอ้ระวังครับ
เบี้ยเหนือ คุยกันเอาเว้ยเหนือเติมเหนือเติม กลางได้กลางได้
ระวังครับระวังระวังครับระวัง นี่โอ้โห เออ ต้องบอกว่ายังอยู่ครับ
โม่ไว้โอกาสมึงครั้งหนึ่งนะโม่
ยังอยู่ยังอยู่ เออ
เฮ้ยบีบช่วยมันดี
ระวังครับตอนนี้ ระวังครับระวัง
กลางได้เฮ้ย เดียว
ระวังนะฮะระวังนะฮะต้องบอกว่าระวังนะฮะ
เหนือมีรีบไปไหนเหนือ
ระวังนะอย่างนี้
ส้มเล่นลูกส้มเล่น
เฮ้ยสามตัวขยับมาดิข้างหน้า
เฮ้ย
อืมระวังครับ
ลงมาลงมา
ต่อไหม น้ำเงินครับน้ำเงิน <laughs>
ยาม
เดี๋ยวตามมา
เอาให้ได้เออ
ระวังระวัง
ลงมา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 
ต่อได้ครับ
ไม่ใช่เดินก็เดินมุดนะช่วยกัน เดินก็เดินมุด ตัน
ต่อได้ครับ
เฮ้ยเพื่อนบีไปเลย
นี่ครับโอ้โหตุนกันแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
อืม
ไอ้เต้มึงนิ่งๆหน่อย
ให้เพื่อนยาก
ไม่ตื่นไปไหนเต้
ระวังระวัง
เดินไปที่ตะบน เฮ้ยห้าทีมห้าทีมน่ะอย่านะ
ไปเข้าเข้าเข้า ได้เฮ้ย เหนือไปเหนือไป
เฮ้ยห้าทีมห้าทีมระวังด้วยนะ ไม่แข่งนะ เยี่ยม เพราะ
แล้วตอบ โอ้โห
เนี่ยขึ้นมาเล่นเมส
มาต่อครับ โอ้
เล่นเอาเล่นเอาเล่นเอาเหนือ ให้นิดเดียวให้นิดเดียว มัวหาย
ยังไงไหมยังไงไหม
เย็นเย็นใจเย็น
นิ่งๆดึงก่อนได้
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน แหลมเหลือมาก
แล้ว แหม
เดี๋ยว
ยังไง
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้โหไม่ได้ครับตอนนี้
เฮ้ยโม่มึงเดินไปไหนโม่
เยี่ยมเหนือให้ตันให้ตันให้ตัน เหนือเหนือ
เดินเดินน้อง
แล้วเอาโอ้ย เอ้นี่ดูแล้วครับลูกนี้ อ่ะไปต่อครับไปกันต่อ
เขาจะเดินไม่หลับเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
มาได้ครับแหมตอนนี้แม้เกมจะดูดีกว่าแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับต้องบอกอย่างนั้นแหละครับ
ตอนนี้เหนือ
เกมดูดีกว่าก็จริงครับแต่ยังทำก็ระวังก็ระวัง
อยู่ได้
ระวังก็ระวัง แล้วอือหือ อย่างฮะระวังระวัง
เหนือมา
ทำไมเฮ้ยน่ะ
ต้องบอกว่าระวังระวัง
ทีนี้ทำไม ไรไม่เป็นไร โทษพี่เหนืออย่าโทษพี่
ระวังได้
ไปเด้อ
เยอะ ปากได้ปากเลยกลางอ่ะเยี่ยม เยี่ยม
ตันตันอย่าไปหาเขาตัน
แล้วโอ้
เตอร์เสาแรกเลยเตอร์ เสาแรกเลยเตอร์
เป็นไงครับตอนนี้
เรียบร้อย
อุ้ย เกือบไปแล้วละครับ ข้างๆนี่บอกว่าเรียบร้อยไปเลยครับเมื่อกี้นี้เกือบไปแล้ว
เฮ้ยช่วยเฮ้ยช่วยน้องหน่อยเอ้ย
มาต่อครับ
บอลมึงเดินเอาดิเอ้ย
เกมพาเพื่อนลิง
มาแล้วโอ้ย
ต้องเล่งเฮ้ย
เอาละครับตอนนี้ หลังจากจบรอบนี้นี่เราจะเป็นการจับฉลากเพื่อหาคู่ต่อไปแล้วอย่าลืมนะฮะ
เด้อขึ้นเลย ขึ้นมาทิว
หกทีมที่พลาดท่าในรอบนี้นะฮะแจ้งความจำนงได้นะยื่นความจำนงได้เลยนะครับ ว่าเรามีการนางฟ้าให้อีกสองใบนะครับในร่วมลุ้นร่วมสู้กันนะครับตอนนี้ อยากมาครับลูกแสดเหลืองครับขึ้นหลังเข้าไป ลูกแสดเหลืองวันนี้ยังไม่มีสกอร์ครับในรอบนี้ ต่อได้ ข้อไหม ยังไม่ได้ครับไหลขึ้นมา ไปได้ระวังครับระวัง ปั๊มกันอยู่ อย่างได้ครับ หลังได้ครับแม่ ผลักออกมาโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นบอลของลูกแสดเหลืองครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลย เจ นกส้มตำจอหอครับพบกับบอสเติบเอ็กหญิงลีครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ เจนกส้มตำจอหอครับพบกับบอสเติบเอ็กหญิงลีครับบอสเติบเอ็กหญิงลี
เรียก ผมประมูลการทางฟ้าครับ
ครับผมทีม
ไอ้ขั้วไก่ครับ
ขั้วไก่นะครับยื่นจำนงเขียนไว้เลยขั้วไก่ยื่นจำนงการนางฟ้าหนึ่งทีม โอเครับทราบครับ
แจ้งให้จบแค่คู่ต่อไปนะครับ
อ่าครับ ใช่ครับ ตอนนี้การนางฟ้ามีหนึ่งทีมแล้วนะฮะยื่นความจำนงแล้วนะครับยังเหลือพื้นที่ให้อีกหนึ่งทีมครับ โอ้ย
ทีมทีมมันเตะห้าคนเลย
ใช่ครับ มาต่อครับ ยกยาวยาวมาครับ หัก มาได้แล้วแม่ กรรมการให้เป็นบอลของสตาร์ครับ ทุ่ม
เยี่ยม
สตาร์เอ็กดิกอิงครับ มาได้ ยังได้อยู่แม่ พิงไว้ แล้วโอ้ระวังระวัง
เฮ้ยตีลงมาล้อกันหน่อยตี
โอ้โห
เร็วเร็ว
มีมีฮือฮาแล้วตอนนี้ครับ
ใจเย็นใจเย็น ขยับขยับเพื่อนหน่อยขยับเพื่อนหน่อย
โอ้โหตอนนี้ครับโอ้โห ผู้ชมในออนไลน์ครับตอนนี้โอ้โหบรรยากาศภาพสนามในหน้าจอออนไลน์ตอนนี้นี่สีสวยมากเลยครับหน้าจอครับโอ้สนามนี่พอโดนไฟนี่โอ้โหเขียวขจีครับ บรรยากาศดีเหลือเกินครับเนี่ย ไหวไหมครับโอ้ปาก ปากแตกเลย นี่พี่เนทใครลูก โอ้ฟ้าก็แป๊บๆไปอีกแล้วจ้ะ อย่ามาครับอย่ามารอบแปดรอบรองรอบชิง เหลืออีกสี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่ครับอีกประมาณเจ็ดแปดคู่ครับ สี่ชั่วโมงครับ ไม่เกินสี่ชั่วโมงครับอาจารย์ไพวันนับมือแล้วครับตอนนี้นับนิ้วมือไม่พอนับนิ้วเท้าแล้วครับ <laughs> ยิง เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห นี่ฮะ เด็กๆยังยืนยันครับพอแข่งแล้วไม่มีโค้ชข้างสนามนี่ทำไมฟอร์มดีเหลือเกินครับ <laughs> จานอูดเดินไปอีกหนึ่งเม็ดครับนี่ฮะภาพซูมไปใกล้ๆนี่โอ้สุดยอดครับนี่ฮะ action สวยๆครับโอ้โห ครับลูกแสดเหลืองขามสแกแซง เอฟ ซี เอาละครับตอนนี้ฮะ อย่าลืมนะฮะแจ้งความจำนงได้นะฮะ ทีมที่จะประมูลการนางฟ้าพื้นที่สองใบนะครับหลังจากจบคู่บอสเติบกับเจนกฮะเราให้เวลาประมูลแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นตัดสินใจนะฮะเพราะว่าเราจะได้ จับฉลากประกบคู่กันต่อไปนะฮะ หากมีทีมน้อยกว่าสองทีมนะครับเราจะยกไปในรอบหน้าเลยนะฮะอ่า อย่างน้อยๆตอนนี้มีหนึ่งทีมแล้วครับที่ มีความประสงค์ที่ การ์ดนางฟ้าครับ
ลองเพชรลองเพชรลอง
แค่ สิบห้า ถ้วนๆอ่าเริ่มต้นนะฮะ หากมีเกินสองทีมครับเราจะให้เขียนลงมาแล้วว่าเริ่มต้นที่พันห้านี่แหละว่าทีมไหนจะ ได้ไปอู
เฮ้ยเพชรตัวหลังนะ
ระวังครับได้
ไป
ไหลมาได้ เรียกจานจานจานเลยครับ จานจาน จานเลยฮะไม่เอาถ้วยไม่เอาถังไม่เอากะละมังบ้างเหรอลูก <laughs> เอาแต่จานอย่างเดียวเลยจนจานจะขาดตลาดแล้วลูกตั้งแต่เช้า เออเอาช้อนบ้างกะละมังบ้างไหมฮะ เออเอาแต่จานอย่างเดียวเลยถ้วยถังกะละมังเลยขายไม่ออกเลย เออ ฟรีคิกของลูกแสดเหลืองครับ
เตอร์
คุยกันแล้วตอนนี้
เดินพาตัวออกมาเลยเยี่ยม
เตอร์ฮุกไปนิดนึงเตอร์
นี่ฮะคุยกันรายละเอียดกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
ใครคานเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห นี่แหละฮะพอไม่มีโค้ชข้างสนามครับ
อาจจะดีดอกโค้ช เอาได้หน่อย อาจจะได้แชมป์ก็เป็น
เออเฮ้ยเนี่ยฮะเด็กๆข้างสนามบอกว่าถ้าโค้ชกลับบ้านเลยมีมีสิทธิ์ได้แชมป์เลยครับ
เฮ้ย
จ่าดูแม่ยิ้มเลยครับวันนี้ฮะลูกทีมนี่โชว์ฟอร์มได้ดีฮะ เออ
เล่นได้ลูกเล่นได้ปั๊มบอล
แล้วจังหวะนี้
พักลูกพัก
เอาละสิครับ เอาละสิครับเอา โอ้ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกของสตาร์เอ็กซ์ดิกอิงครับ นี่ฮะแล้วจังหวะนี้ครับแม่ แล้วจังหวะนี้นี่ฮะดูภาพช้านี่คือการไปผลักข้างหลังแล้วครับ เห็นชัดๆเลยครับกับในหน้าจอครับ จังหวะปั๊มนี่ไม่ฟาวนะแต่จังหวะนี้เข้าข้างหลังนะครับ โอ้โหภาพนี่ สวยเหลือเกินครับตอนนี้ครับในออนไลน์ครับแหมผมชอบสนามอย่างนี้โดน โดนไฟมาแล้วเขียวเลยฮะอย่างสวยเลยฮะตอนนี้ ยิงโอ้โหกำแพงกำแพงซีกำแพงซีอ้าวโอ้โหสตาร์ช้านิดนึงครับจังหวะนี้ กำแพงไหวไหมลูกกำแพงไหวไหมที่โดนบอลเมื่อกี้ไหวนะอ่าต่อครับต่อ ไม่ไหวไม่ได้ครับอาจารย์อุ๊ดมองอยู่ครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ได้ครับอาจารย์อุ๊ดมองอยู่ครับ อุ้ยอุ้ย
เด้อเด้อ
ตอนนี้ลมครับโอ้โห อะไรครับตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนะฮะตอนนี้ครับต้อง เช็คกันแล้วครับตอนนี้กับลมครับ
แจ็คตรงกลางไอ้แจ็คกลาง เยี่ยม เดินเอาดิเดินเอาดิ
ไอ้เกมยิงไอ้เกมเออ ดีดี
แจ็คเอาหน่อยแจ็ค ลงมา เยี่ยมพอ เดินมาแจ็คไอ้เพชรเอาตัวนี้ให้น้อง
เบลตัวนี้เนาะ
แจ็ค ลงมาลงมาแจ็ค เยี่ยม
ข้างหลังมีใครดึงมันอ่ะ
ตั้น หันไหมหัน หันยี่เล่นไหม
แต่น่าเล่นแค่ไหน
กลางว่ะ
ออกทางก็ได้ออกทางออกทาง ไม่เบาไม่เบาสีส้มท่วมลูกสีส้มท่วม
เที่ยว บูมา
แม็กแม็กประเมินสถานการณ์อีกเด้อ ฮะ เออได้ได้ได้โอ้ยไม่บอกอีกทีเลยล่ะโอเคโอเค
แจ็คเข้าไปแจ็คเข้าไปแจ็คเข้าไปแจ็ค
แจ็คสวยน้อง
แจ็คเติมไปเราสองอ่ะ ไอ้เจี๊ยบไม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดีดีเกมเกมนี่เราเกม